ชาวกัมพูชาดิ้นกันใหญ่เลยนะครับเมื่อชาวต่างชาติรู้หมดแล้วว่าวัฒนธรรมอะไรบ้างที่เขมรขโมยไปจากไทยในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรอีกเช่นเคยนะครับโดยมีกระทู้คำถามจากอินเทอร์เน็ตซึ่งก็เป็นคำถามที่ชาวโลกตั้งคำถามหรือว่าตั้งข้อสงสัยจากกระทู้คำถามที่ว่าตัวอย่างวัฒนธรรมกัมพูชาที่ลอกเลียนแบบมาจากไทยมีอะไรบ้างวันนี้ผมจึงได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาตอบกระทู้คำถามนี้มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับก็เป็นที่น่ายินดีแทนชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่วัฒนธรรมไทยของเราก็ได้เผยแผ่แล้วก็ได้แพร่กระจายออกไปสู่โลกโซเชียลแล้วก็ได้ทำให้ชาวต่างชาติต่างๆก็ได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยแล้วก็ได้รับรู้ซึ้งพวกเขาก็ได้รับรู้ว่านี่นะมันก็คือวัฒนธรรมของประเทศไทยซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ขอแสดงความเสียใจแทนกัมพูชาด้วยที่แม้ว่าจะเคลมยังไงต่างชาติก็รู้ว่านี่มันคือวัฒนธรรมของประเทศไทยไม่ใช่วัฒนธรรมของเขมรอย่างแน่นอนซึ่งตัวอย่างจากกระทู้ที่เขาได้มาบอกว่าอะไรบ้างที่เขมรขโมยไปจากประเทศไทยซึ่งตัวอย่างนั้นก็คือก็จะมีชุดไทยแล้วก็ประเพณีสงกรานต์แล้วก็มวยไทยด้วยที่เขมรขโมยไปซึ่งนี่มันก็คือวัฒนธรรมของประเทศไทยที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะชุดไทยแล้วก็ลำไทยด้วยเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากชาวต่างชาติกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าอยากจะบอกว่าโบกตอแล้วก็กุนขแมศิลปะการต่อสู้กัมพูชาที่ไม่รู้จักเพิ่งสร้างมาจากหนังไทยเรื่ององค์บากจากนั้นปรมาจารย์โบกตอก็ได้ให้สัมภาษณ์เสาใส่หน้ามอร์นิ่งโพสต์โดยให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็อ้างว่าเป็นที่มาของมวยไทยนอกจากนี้ก็ยังมีเอกสารหนังสือมากมายที่ชาวกัมพูชาพยายามส่งต่อในโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อทำให้ผู้คนในโลกได้เข้าใจผิดคอมเมนต์ท่านต่อมาครับกัมพูชาเป็นอาณานิคมของสยามมาเกือบ500 ปีเห็นได้ชัดว่ากัมพูชาได้รับอิทธิพลมาจากสยามอย่างชัดเจนดูอาคารเขมรในปัจจุบันเหมือนเกือบทุกอย่างในประเทศไทยเลยเพราะว่ากัมพูชาพวกเขาลอกเลียนแบบมาจากประเทศไทยอย่างชัดเจนดินแดนที่เขมรเป็นอยู่นี้ก็เป็นของสยามมาเกือบ500 ปีแล้วและวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขมรก็ไม่เหลือแม้แต่น้อยเพราะว่าเขมรแดงได้ก่อการล้างค่าเผ่าพันธุ์ไปหมดแล้วไทยจึงเป็นผู้ส่งคนมาฟื้นฟูวัฒนธรรมของเขมรแต่ว่าชาวเขมรนั้นเป็นพวกเนรคุณนักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่นก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าชาวกัมพูชามากกว่า 50% สืบทอดวัฒนธรรมมาจากประเทศไทยคอมเมนต์ท่านต่อมาครับชาวเขมรลอกเลียนแบบวัฒนธรรมมาจากประเทศไทยแทบทุกด้านกัมพูชาได้รับอิทธิพลจากประเทศไทยอย่างชัดเจนนครวัดซึ่งชาวกัมพูชาเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของประเทศไทยนั้นสร้างขึ้นโดยใช้วัฒนธรรมอินเดียบนผนังมีรูปกองทัพสยามผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏอย่างชัดเจนสยามเป็นบรรพบุรุษของเขมรขอมไม่เกี่ยวข้องกับเขมรตอนบันทึกของจีนแล้วก็พม่าระบุชัดเจนว่าขอมหรือสยามเป็นชนชั้นปกครองพวกเขมรเป็นทาสที่เข้ามายึดครองอำนาจโดยเจ้าแตงหวานสยามจึงต้องยกทัพมาโจมตีแล้วก็สลักไว้บนผนังแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพสยามคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยหรือที่รู้จักกันในชื่อสยามนั้นมีมาก่อนนครวัดมันถูกบันทึกไว้ในบันทึกของกำแพงนครวัดภาษาโปรตุเกสอังกฤษฝรั่งเศสและจีนนั่นก็เป็นสาเหตุที่พวกเขมรกำลังทำลายหลักฐานนั้นคอมเมนต์ท่านต่อมาครับโขนเป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยที่สยามได้ส่งคนที่มีฝีมือไปฝึกซ้อมให้กับเขมรประวัติศาสตร์ก็บันทึกไว้อย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าเขมรมีมาก่อนชาติไทยทั้งหมดฉันหวังว่าคุณจะรู้ว่าศิลปะทั้ง9แขนงของเขมรมีต้นกำเนิดมาจากพม่าหรือว่าสมัยอังกอร์กัมพูชานั่นเองคอมเมนต์ต่อมาครับวัฒนธรรมที่ประเทศไทยได้พัฒนาหรือว่าได้สร้างขึ้นส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานสร้างสรรค์สมัยใหม่ที่คนไทยได้เพิ่งสร้างขึ้นจากนั้นชาวกัมพูชาก็อ้างสิทธิ์โดยที่ไม่ได้รับทราบถึงลิขสิทธิ์หรือว่าสิ่งใดๆต่อประเทศไทยเลยที่แย่ไปกว่านั้นก็คือชาวกัมพูชายังอ้างว่าผลงานเหล่านั้นเป็นของตนเองและตำหนิประเทศไทยที่ขโมยผลงานไปเมื่อ700ปีก่อนวัฒนธรรมหรือว่างานเหล่านั้นจำนวนมากไม่มีอยู่ในสมัยโบราณซึ่งล้วนแล้วถูกสร้างขึ้นมาในยุคปัจจุบันและก็ไม่จำเป็นต้องย้อนเวลากลับไปในอดีตขอยกตัวอย่างชุดประจำชาติไทยกับชุดกัมพูชาเมื่อ10ปีที่แล้วก่อนที่นครวัดจะโด่งดังในกัมพูชาซึ่งชุดไทยกับชุดเขมรเมื่อ10ปีที่แล้วชุดไทยมีสบายแต่ว่าชุดเขมรไม่มีสบายซึ่งชุดไทยก็สวยงามมากกว่าเขมรอย่างมากคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าทำไมกัมพูชาถึงอ้างว่าวัฒนธรรมไทยเป็นของพวกเขาซึ่งเรื่องนี้ก็อธิบายได้ไม่ยาก 1. การสูญเสียรากฐานทางวัฒนธรรมอันเนื่องมาจากอาชญากรรมของเขมรแดงที่ถอนรากถอนโคนวัฒนธรรมของตนเองและวัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับมรดกที่สูญหายไปของเขมรเขมรจึงได้เคลมเอาวัฒนธรรมของไทยไปคอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าแนวคิดเรื่องการคัดลอกระหว่างวัฒนธรรมอาจถูกมองว่าเป็นการโต้เถียงหรือว่าน่ารังเกียจเนื่องจากการแลกเปลี่ยนแล้วก็อิทธิพลทางวัฒนธรรมเป็นไปตามธรรมชาติและสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งสองทิศทางนี้ด้วยเหตุนี้จึงมีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมแล้วก็อิทธิพลระหว่างประเทศไทยและก็กัมพูชาตลอดประวัติศาสตร์ตัวอย่างหนึ่งก็คือการเต้นรำแบบดั้งเดิมของกัมพูชาที่เรียกว่าอัปสราเชื่อกันว่าการเต้นรำอัปสรามีต้นกำเนิดในสมัยอังกอร์ของประเทศกัมพูชาแต่ก็มีความคล้ายคลึงกับการเต้นรำแบบไทยอยู่บ้างการเต้นรำของทั้งสองมีพื้นฐานมาจากตำนานฮินดูพุทธและมีเครื่องแต่งกายที่ปราณีตแล้วก็การเคลื่อนไหวที่สง่างามอีกด้วยอีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออาหารของประเทศกัมพูชาซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารไทยอาหารกัมพูชาบางรายการอย่างเช่นแกงเผ็ดก็มีความคล้ายคลึงกับอาหารไทยเช่นแกงเขียวหวานแล้วก็แกงเผ็ดอาจจะเป็นเพราะทั้งสองประเทศมีภูมิอากาศที่คล้ายคลึงกันและก็สามารถเข้าถึงส่วนผสมที่คล้ายคลึงกันได้ขอย้ำอีกครั้งว่าการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็อิทธิพลเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งสองทิศทางการบอกว่าวัฒนธรรมหนึ่งเป็นการลอกเลียนแบบวัฒนธรรมหนึ่งนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกหรือว่าเกิดประสิทธิผลเสมอไป คอมเมนต์ท่านต่อมาครับทำไมชุดกัมพูชาถึงดูคล้ายกับชุดไทยในคำถามนี้เขาก็ได้อธิบายว่าหากย้อนกลับไป 20 ปีหรือว่า100 ปีก็ได้มีชุดไทยแล้วก็ขอมบางส่วนที่คล้ายคลึงกันแต่เราจะแยกแยะได้ว่าชุดไทยหรือว่าชุดเขมรเรื่องนี้มันก็แยกไม่ยากแต่ในตอนนี้ตั้งแต่ชาวเขมรได้ดูละครไทยเรื่องบุพเพสันนิวาสแล้วก็ทำให้ชาวเขมรสวมชุดคล้ายกับชุดไทยจนแยกไม่ออกว่าชุดของจริงหรือไม่ทำไมมันจึงคล้ายชุดไทยอย่างกับฝาแฝดใช่แล้ววัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงกันแต่เครื่องแต่งกายดั้งเดิมนั้นมันไม่เหมือนกับฝาแฝดที่แยกไม่ออกนี่ก็เป็นชุดเขมรจริงๆหรอหากมองย้อนกลับไปประมาณ10หรือว่า50ปีที่แล้วการแต่งกายของเขมรไม่ใช่แบบนี้มันจะคล้ายกันแต่ว่าลวดลายของผ้าเอกลักษณ์ของชุดจะแตกต่างกันเช่นชุดไทยแล้วก็ชุดลาวมีลักษณะคล้ายกันแต่ว่าลาวจะแยกแยะได้ว่าชุดนี้เป็นชุดลาวและก็ชุดนี้ก็คือชุดไทยแต่ตอนนี้แยกไม่ออกว่านี่ชุดเขมรจริงๆหรือไม่ทำไมมันดูคล้ายกับชุดไทยนี่คือวัฒนธรรมที่เขมรคัดลอกมาจากประเทศไทยนั่นเองและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันหากว่าทุกท่านชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับ